ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 299 โกโมริกาคุยกับโรนิตเปรนาเดินถือกาแฟร้อนเข้ามาโกโมริกาให้วางกาแฟและออกไปโดยไม่ได้หันมามองหน้าโรนิตเล่าเกี่ยวกับความรักเปรนาอนุรักษ์โกโมริกาคิดจะเผาความทรงจำความรักเปรนาให้เหมือนกับเผาบ้านภูเขาเธอยกแก้วกาแฟดื่มจนทำให้ลูกลิ้นเธอโกรธเดินออกมาที่แผนกต้อนรับถามว่าใครเอากาแฟร้อนไปให้ในเมื่อเธอขอกาแฟเย็นพนักงานมามุงดูชายคนหนึ่งหัวเราะโกโมริกาไล่เขาออกเธอให้ผู้จัดการหาคนคนนั้นมาเธออยากจะตบให้เวลาเขา5 นาทีไม่เช่นนั้นตัวผู้จัดการก็จะโดนไล่ออกเช่นกันอนุรักษ์เข้ามาในห้องทำงานเห็นโกโมริกาสภาพห้องของเขาสอบถามเธอเธอบอกทุกอย่างเรียบร้อยดีขอให้เขาไปทานอาหารกลางวันด้วยกันเขาบอกเป็นเซอร์ไพรส์ที่น่ารักแต่เขาจะไปทานอาหารกลางวันกับลูกน้องและจะประชุมไปด้วยที่บ้านบาซูโมฮินีตะโกนใส่คนรับใช้ที่ทิ้งรูปเปรนาไว้ในห้องเก็บของสั่งให้เขาเก็บกวาดทุกอย่างให้หมดเนวี่เข้ามาบอกโมฮินีอยากชวนเพื่อนมาที่บ้านโมฮินีเห็นด้วยที่ห้องทำงานโกโมริกามองรูปอนุรักษ์ในมือถือบอกเธอมีความสุขที่อยู่ไกลเขาอยากใช้เวลาร่วมกันมีครอบครัวและอยู่กับพนักงานที่งี่เง่าในออฟฟิศเธอสามารถใช้เวลาส่วนตัวที่นี่กับเขาได้หลายชั่วโมงผู้ช่วยผู้จัดการเข้ามาบอกว่าผู้จัดการส่งเธอมาช่วยดูแลเมื่อเห็นเบอร์บนกล่องเอกสารที่อีกฝ่ายยกมาถามว่าคืออะไรผู้ช่วยบอกว่าผู้ช่วยผู้ช่วยผู้จัดการบอกจะเอาไปเก็บในห้องเก็บของเพราะที่นั่นมีแฟ้มเก่าๆอยู่โกโมริกาก็ให้อีกฝ่ายพาไปเมื่อไปถึงเธอคิดว่าห้องนี้มืดเป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับพวกเขาในห้องประชุมอนุรักษ์ถามเปรนาว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับมาเฟียใต้ดินไหมเปรนาบอกมีแต่อยู่ในห้องสมุดผู้จัดการบอกไม่ใช่ห้องสมุดแต่เป็นที่ห้องเก็บเอกสารเปรนาเข้าไปในห้องเก็บเอกสารค้นหาแฟ้มโกโมริกาใช้เข็มกลัดล็อกประตูจากด้านในไว้แล้วใช้เศษไม้กั้นเพื่อไม่ให้ประตูปิดจากนั้นเธอก็โยนเข็มกลัดทิ้งยิ้มและโทรหาอนุรักษ์เธอบอกเธอหลงทางอยู่ในห้องเก็บของเธอเดินเข้าไปในห้องเก็บของและดึงฟิวออกทำให้ไฟดับเปรนาที่อยู่ในห้องเก็บของตกใจและคิดว่าห้องนี้มีผีตามที่มาลาเคยบอกไว้โกโมริกาออกไปรอให้อนุรักษ์เข้าไปในห้องจนเมื่ออนุรักษ์เข้ามาในห้องเก็บของประตูล็อกทันทีอนุรักษ์ถามว่าใครอยู่ในห้องนั้นเปรนาตะโกนตกใจที่เห็นอนุรักษ์เปรนาพยายามเปิดประตูเปรนากลัวพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือโกโมริกาที่อยู่นอกห้องแปลกใจที่ได้ยินเสียงของผู้หญิง ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่300เปรนาตะโกนขอความช่วยเหลือว่าเธอและอนุรักษ์เจ้านายถูกขังที่นี่อนุรักษ์ถามทำไมถึงอ้างชื่อเขาเธอก็บอกใครจะมาช่วยเธอทันทีนั่นเป็นเหตุผลที่ต้องเพิ่มชื่อเขาไปด้วยโกโมริกามาเคาะประตูถามว่าใครอยู่ที่นั่นเปรนาตกใจโผเข้าสวมกอดอนุรักษ์เขาเห็นภาพเก่าผุดขึ้นมาโกโมริกายังคงตะโกนถามว่าเธอเป็นใครเปรนาบอกเป็นเลขาของอนุรักษ์โกโมริกาหงุดหงิดที่แผนพังทลายจึงเดินตามไปหาคนมาให้ไขกุญแจห้องอนุรักษ์คุยกับเปรนาหลายเรื่องอนุรักษ์ถามเรื่องเกี่ยวกับนิยายถามว่าเธอชอบเรื่องแนวความรักไหมเปรนาบอกมีเรื่องความรักที่ยังไม่จบเป็นเรื่องราวโปรดของเธออนุรักษ์จำได้ว่าเขาเลยเล่าเรื่องนกหนามให้เปรนาฟังว่านกตัวนั้นตายเพราะความรักเปรนาก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตเธอขอบคุณเขาและเดินไปหยิบแฟ้ม ยามมาเปิดประตูห้องโกโมริกาก็เข้ามาลากแขนอนุรักษ์ออกไปในตอนกลางคืนที่เตียงนอนอนุรักษ์บอกเรื่องที่เกิดขึ้นที่ห้องเก็บของไม่ใช่เรื่องปกติบอกเขาไม่รู้ว่าเขาจำเรื่องนกหนามได้จากที่ไหนโกโมริกาคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครที่มาปลุกความทรงจำในอดีตเขาขึ้นมาโกโมริกาถามว่าหญิงคนนั้นเป็นใครอนุรักษ์บอกเลขานุการแต่ทันใดก็มีสายผู้จัดการโทรมาหาเขาขัดจังหวะฝ่ายเปรนาคิดที่จะลาออกงานผู้จัดการได้ยินคำพูดเธอบอกถ้าอยากลาออกจะต้องแจ้งให้พวกเขาทราบก่อนแผนกต้อนรับมาขัดจังหวะทั้งสองบอกว่าอนุรักษ์อยากจะพบเปรนาโกโมริกาอยู่ในห้องทำงานถามว่าใครคือเลขานุการของอนุรักษ์ผู้จัดการบอกเปรนาโกโมริกาตกใจที่รู้ว่าเปรนาเป็นเลขานุการคิดว่าทำไมอนุรักษ์ถึงปิดบังเรื่องนี้จากเธออนุรักษ์คุยกับเปรนาในห้องโกโมริกาได้ยินการสนทนาพวกเขาอนุรักษ์สังเกตเห็นใครบางคนที่ประตูโกโมริการีบซ่อนตัวกังวลคิดจะวางแผนบางอย่างเพื่อจะลดทอนภาพลักษณ์ของเปรนาในสายตาอนุรักษ์เธอคิดว่าผู้จัดการจะสามารถช่วยเธอได้ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่301โกโมริกาโทรหาอาชิตผู้จัดการขอให้เขามาพบเธอหากต้องการเงินเดือนเพิ่มเป็น2เท่าด้วยการไล่เปรนาออกจากบริษัทโดยห้ามเปิดเผยข้อมูลให้คนอื่นรู้ว่าเธอเป็นคนสั่งอาชิตบอกเปรนากำลังวางแผนที่จะลาออกอยู่แล้วโกโมริกาให้เขาคิดแผนการทำอะไรก็ได้เปรนาจะต้องถูกไล่ออกและได้รับความอับอายต่อมาอาชิตผู้จัดการก็เรียกพนักงานทุกคนมาที่หน้าแผนกต้อนรับถามว่าใครที่เป็นคนหยิบเอกสารราชการจากโต๊ะเข้าไป เขาโทษพนักงานต้อนรับอนุรักษ์เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นผู้จัดการเล่าให้อนุรักษ์ฟังบอกตำรวจกำลังมาอนุรักษ์บอกไม่จำเป็นที่จะต้องให้ตำรวจมาในเรื่องนี้สารวัตรเจ้าหน้าที่มาถึงอาชิตบอกเอกสารถูกขโมยและคนร้ายอาจจะเป็นพนักงานต้อนรับหรือเปรนาชามาเพราะเธอต้องการจะลาออกอนุรักษ์ตกใจที่ได้ยินชื่อเปรนาเป็นผู้ต้องสงสัยตำรวจตรวจค้นทั้งสำนักงานอนุรักษ์เข้ามาถามอาชิตว่าเขาต้องการร้องเรียนอะไรผู้จัดการบอกว่าจะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทพวกเขาตำรวจพบเอกสารในกระเป๋าเปรนาตำรวจจะจับกุมเปรนาเปรนาปฏิเสธที่จะทำอนุรักษ์ปกป้องเธอบอกไม่ควรพาเธอไปตำรวจบอกจะต้องนำตัวเธอไปสอบสวนอนุรักษ์สัญญากับเธอว่าเขาจะหาทางปล่อยตัวเธอก่อนเย็นนี้อนุรักษ์โกรธไล่อาชิตผู้จัดการออกอาชิตโทรหาโกโมริกาบอกงานของเธอสำเร็จแล้วแต่เขาถูกไล่ออกโกโมริกาบอกเขาจะได้รับเงินเข้าบัญชีทุกเดือนโกโมริกาอยู่ในรถยิ้มเยาะเมื่อเห็นเปรนาอยู่กับตำรวจอนุรักษ์ตึงเครียดเชื่อว่าเปรนาไม่มีวันทำพนักงานต้อนรับสองคนเล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมผู้จัดการที่มีต่อเปรนาและเขายังเคยต้องการจะไล่เธอออกเมื่อรู้ว่าผู้จัดการกำลังเก็บของอนุรักษ์ไปหาที่ห้องอนุรักษ์ถามว่าเขามีปัญหาอะไรกับเปรนาทำไมเขาถึงได้ดึงเธอเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้อาชิตพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเปรนาอนุรักษ์เกือบจะชกใบหน้าบอกจะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดผู้จัดการก็เริ่มตึงเครียดในห้องควบคุมอนุรักษ์ขอให้พนักงานแสดงภาพสถานที่ทำงานของเปรนาเห็นใครบางคนสวมหมวกปิดหน้าตาแอบเอาเอกสารมาสอดไว้ในกระเป๋าเปรนาซึ่งคนร้ายนั้นก็คือตัวผู้จัดการอนุรักษ์ขอสำเนาและตรงไปที่สถานีตำรวจยื่นเอกสารเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเปรนา ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่302อนุรักษ์ขอให้ตำรวจดูภาพจริงในสำนักงานของเขาถึงแม้จะไม่เห็นหน้าคนร้ายเพราะมีหมวกปิดแต่เปรนาได้รับการพิสูจน์ว่าบริสุทธิ์อนุรักษ์พาเปรนาออกจากสถานีตำรวจโดยจับมือเธอไว้เปรนาขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือเธออนุรักษ์บอกมีคนอยู่ข้างหลังเธอในสำนักงานแนะนำให้เธออยู่กับเขาตลอดเวลาเหมือนเงาอนุรักษ์เลื่อนตำแหน่งเธอจากเลขานุการเป็นเลขานุการส่วนตัวของเขาและจะยังลาออกไม่ได้จนกว่าจะหาคนมาแทนที่ได้เปรนาเห็นด้วยที่ห้องโถงบ้านบาซูกำลังจัดงานพิธีซินดูคารา โกโมริกาขอให้โมหินีมอบสินดูให้เธอโมหินีมอบสินดูให้ทุกคนก็ประกอบพิธีกรรมต่อมาโกโมริกาเอ่ยว่าทาปูมั่นแล้วอีกไม่นานก็แต่งงานเนวี่สงสัยว่ารู้ได้อย่างไรโกโมริกาก็รีบอ้างว่าโมหินีเล่าให้เธอฟังเนวี่รู้สึกแปลกๆฝ่ายโกโมริกาตื่นเต้นกับแผนการที่สำเร็จของเธอและเริ่มเล่นสินดูโยนขึ้นอากาศแล้วประคบลงบนแขนเธอบอกสินดูนี้คือพรของพระแม่ทุรคาทางด้านอนุรักษ์บอกเปรนาว่าเธอต้องทำงานที่บ้านเขาด้วยเขาพาเธอไปที่บ้านทุกคนในครอบครัวต่างตกใจที่เห็นเปรนาเดินเข้ามาบนสินดูโดยทิ้งรอยเท้าไว้เบื้องหลังโกมุตบอกเหมือนภรรยาเดินเข้าบ้านสามีช่วงกราปราเวทโมยนีโกรธโมยนีถามเปรนาว่ามาทำอะไรที่นี่อนุรักษ์บอกเขาจับเธอมาเธอดื้อเธอไม่ยอมมาเขาบอกเขาหิวโกโมริกาโกรธอนุรักษ์ที่พาเปรนาออกจากคุกอนุรักษ์ประกาศว่าเปรนาจะทำงานที่บ้านพวกเขาด้วยเช่นกันเพราะเธอจะเป็นเลขานุการส่วนตัวของเขาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอนุรักษ์ให้เปรนาทานอาหารก่อนที่จะได้เริ่มงานเขาขอให้โมหินีเสิร์ฟอาหารโกโมริกาเดินออกไปและตะโกนว่าทำไมเปรนามาที่นี่เธอน่าจะติดคุกเธอโทรหาอาชิตผู้จัดการต่อมาเปรนาได้พบโมลอยและอนุพันธ์ขณะที่อนุรักษ์ไม่เข้าใจว่าพวกเขากำลังพูดคุยอะไรกันดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่303เนวี่บอกไม่รู้จะรับมือกับเปรนายังไงเพราะมันซับซ้อนมุยนี่บอกมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมันเป็นการกระทำที่ตั้งใจของเปรนาอนุรักษ์บอกมุยนีว่าเขาจะไปส่งเปรนาที่บ้านมุยนีบอกให้เปรนาไปกับเธอบอกเธอมีของที่จะฝากไปให้วีนาฝ่ายวีนาตรวจสอบประกาศรับสมัครงานในหนังสือพิมพ์ของเปรนาชีวานีถามว่าอยากจะให้เปรนาลาออกงานจริงๆหรือวีนาบอกเปรนาจะมีชีวิตที่ดีถ้าอนุรักษ์ไม่มาเกี่ยวข้องด้วยชีวานีบอกว่าแม่พูดถูกแต่เปรนาจะอยู่ได้อย่างไรโดยไม่มีอนุรักษ์ มุยนีลากแขนเปรนาเข้าไปในห้องนอนถามเปรนาว่าทำไมเธอถึงกลับเข้ามาในชีวิตอนุรักษ์อีกอย่าใช้โชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องเปรนาบอกโชคชะตาแค่ช่วยให้พวกเขาอยู่ไกลๆโมหินีบอกว่าเธอรู้เจตนาของเปรนาอนุรักษ์เข้ามาขัดจังหวะโมหินีก็รีบเปลี่ยนสีหน้าบอกเธอซื้อผ้าสาลีจะฝากไปให้วีนา โมหินีให้ผ้าสาหลีแก่เปลนาและโมหินีคิดจะเตือนโกโมริกาก่อนที่เปลนาจะทำให้ชีวิตของเธอพังฝ่ายโกโมริกาหงุดหงิดเข้าห้องพังเข้าของไปยืนหน้ากระจกร้องไห้และตบหน้าตัวเองสั่งให้ตัวเองยิ้มคิดที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้แค้นเปลนากวาดข้าวของบนโต๊ะเครื่องแป้งและเดินออกไปเธอเจอกับโมหินีที่กำลังเข้ามาโมหินีบอกว่าโซนาริกาเป็นภรรยาที่สมบูรณ์แบบสำหรับอนุรักษ์แต่เปลนาไม่ดีสำหรับเขาโกโมริกาขอให้โมหินีคุยกับโมลอยขอให้โมหินีกันเปลนาให้อยู่ห่างจากอนุรักษ์โมหินีมาคุยกับโมลอยเขาบอกพวกเขาทิ้งเปลนาไม่ได้เพราะเธอกำลังอุ้มท้องลูกของอนุรักษ์โมหินีบอกอาจจะเป็นลูกของริชาร์ดบาจาดโมลอยตบหน้าเธอโมหินีตกใจมากที่โมลอยตบเธอครั้งแรกในชีวิตโมลอยบอกเขาจะออกจากบ้านไปกับอนุรักษ์และเปลนาถ้าหากเธอยังพูดจาแบบนี้อีกโมหินีแสดงความเกลียดชังเปลนาที่ลักพาตัวอนุรักษ์และโมลอยไปโกโมริกาบอกความท้าทายจากนี้เปลนาจะสูญเสียทุกสิ่งอย่างรวมทั้งลูกของเธอด้วยโกโมริกาให้คนรับใช้ไปบอกโมหินีให้มาที่ห้องโมหินีมาถึงตกใจที่เห็นหมอนข้างวางซ้อนเป็นกำแพงกลางเตียงถามว่าพวกเขาทำไมถึงนอนบนเตียงที่มีกำแพงหมอนขนาดนี้โมหินีบอกการแต่งงานของพวกเขาเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแน่ให้โมหินีวางแผนฮันนีมูนให้เธอไปกับอนุรักษ์โมหินีเห็นด้วย